It feels like they're coming at me from all sides. It feels like I've got nowhere to run, nowhere to hide. It feels like I'm never good enough. It feels like I'm always just trying. Sometimes I feel like I should give.
สวัสดีครับ กลับมาอยู่ที่ Motozilla อีกแล้วนะครับ ก็ห่างหายกันไปผมว่าน่าจะมีเกิน สอง เดือนนะที่เราไม่ได้รีวิวหมวกใหม่กันเลย ก็วันนี้เนี่ย เราจะมาดูยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อเนี้ยจริงๆเราเอามาขายที่ Motozilla ได้สักประมาณช่วงเดือนกว่าๆสองเดือนที่ผ่านมา แต่ว่าวันนี้มันมีโมเดลใหม่นะครับ ยี่ห้อที่ว่าเนี่ยเรา มาดูกันคือยี่ห้อนี้ครับ Zeus อ่า Zeus นะครับ หรือหลายคนอ่านว่า Zeus อ่า Zeus ก็คือเทพสายฟ้าเนาะเทพสายฟ้าทีนี้ หน้าตาเขาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ Zeus เป็นหมวกของไต้หวันนะครับ โมเดลใหม่ที่เราจะมาดูกันเนี่ย มันจะเป็นโมเดลที่สปอร์ตหน่อย สปอร์ตจ๋าเลยแหละอ่ะมันจะชื่อว่า ZS นะครับ แปดสองหก ตัว ZS แปดสองหก เนี่ยอืมมันมีดีอะไรบ้าง แต่ก่อนที่จะมาดูหมวกเนี่ย เรามาดูของในกล่องดีกว่า เพราะว่า ต้องบอกเลยว่าตอนที่มาถึงร้านเนี่ยเซอร์ไพรส์มากเลยครับ เพราะว่าของแถมในกล่องเนี่ยจัดเต็มมาก อันนี้เรามาดูกล่องกันก่อนก่อนเนาะ กล่อง จะพรีเมียมนิดนึงนะครับอ่าเห็นไหมมี โลโก้ของ Zeus นะครับ อันนี้แล้วก็มีหูหิ้วข้างบนด้วย อ่า กระดาษก็จะแบบดูแบบดูเป็นของแต่งบ้านได้เลยเนาะ ทีนี้เรามาดูของแถมเขาแต่ละอย่าง ปึ๊บ อ่า อย่างแรกที่ขาดไม่ได้เลยเขาให้ชิลนะครับ ทองมาเลย ชิลทองมาพอใส่ปุ๊บ ทุกใบก็จะมีชิลทองนี้ แต่ติดหมวกมาเป็นใสนะครับ อันนี้ก็ให้ทองมาด้วยหนึ่งอัน นี่หนึ่งแล้วนะ โอเค ชิล อย่างที่สองอ่าอันนี้หลายๆคนต้องไปหาซื้อกันนะครับ เป็นแท่นวางหมวก เดี๋ยวผมให้ดูแท่นวางหมวก มันวางไว้นี้อยู่ แท่นวางหมวกของ Zeus เขาทำมาเป็น นะ เป็น สายฟ้าเลยฮิลลารีนะอ่าเก๋มากเป็นสายฟ้าแล้วก็มีพิมพ์นะครับโลโก้ของ Zeus อยู่ตรงนี้อ่าเห็นไหม ให้ดู อ่าเป็นยางนะครับ ตัวนี้ไว้สำหรับอย่างนี้ได้เลย กลับไปบ้านปุ๊บเอาหมวกมา ตั้งโชว์ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเอาไว้ service ก็ได้อย่างที่ร้านอย่างเงี้ยก็เอาไว้ service จะเปลี่ยน shield อะไรเงี้ยเราก็ตั้งไปบนแท่นรองได้เลยนะครับ สองแล้วนะ อย่างถัดไปเดี๋ยวเรามาดูกัน อย่างถัดไปอันนี้ อันนี้คือสายสะพายนะครับ สายสะพาย สายสะพายอะไรอันนี้ผมก็ตอนแรกก็งงเหมือนกัน มันคือสายสะพายหมวก อ่า ผมมีแกะไว้แล้วอันหนึ่ง หน้าตาเป็นอย่างนี้ สายสะพายหมวก เห็นกิ๊บล็อกสองอันนี้ไหมครับ กิ๊บล็อกสองอันเนี่ยเราจะเอามาใส่ที่หมวกเนาะ เดี๋ยวผมทำให้ดู ก็สำหรับใครที่มีปัญหาเวลาไปไหนมาไหน ต้องเดินสะพายหมวกใช่ไหม ต้องเดินหิ้วหมวกไปหิ้วหมวกมา ปึ๊บ ได้เป็นสายสะพาย หิ้วหมวกไปแทนกระเป๋าได้เลยนะครับ อย่างนี้ อ่า ก็ปรับความยาวนะครับ ให้เหมาะ กับกับเราเอง สายสะพายละ ถัดไปอะไรเอ่ย อันนี้อย่างที่สามนะครับ ถัดไปเราก็จะเจอ โม่ง แถมโม่งมาให้ด้วย โม่งนะครับ ก็ตีตาเห็นไหม Zeus เลยข้างใน โอเค แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ อาจจะขาดไม่ได้เลยสำหรับสายแฟชั่นเนาะ ก็จะมีสติกเกอร์แต่งชิลนะครับ อ่า มีโลโก้ของเทพ Zeus นะครับ แล้วก็โลโก้ของตัวยี่ห้อหมวก Zeus เห็นไหมพอแต่งเสร็จหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า อันนี้ผมแปะ บนชิวทองนะครับ อ่า มีแปะข้าง ตัวอักษรด้านหน้านะครับ นะ แล้วก็มีพวกโลโก้กลมๆ โอเค ก็บอกได้เลยว่าตัวของแถมนี่ว้าวมาก ตั้งแต่ขายหมวกมาเรายังไม่เคยเจอของแถมที่จัดหนักขนาดเหมือนจะซื้อของแถมและแถมหมวกขนาดนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดู detail หมวกดีกว่า ทำไม เราถึงต้องซื้อ ZS แปดสองหก นะครับ ขออนุญาตจัดที่นิดนึง ครับ ตอนนี้เนี่ยที่ร้านเรามี ZS แปดสองหก อยู่ทั้งหมด ห้า กราฟิกนะครับ ห้า กราฟิกก็จะมีสีพื้น อ่า สีพื้น ตัวนี้เป็น demo นะครับ ที่ร้านมีเมื่อวานผมได้ลองเอาไปขับดูแล้ว ตัวนี้สีพื้น แล้วจะมีกราฟิกหลักๆนะครับ อีกสองกราฟิกก็คือตัวนี้ ออกสีพีชนะครับ สีชมพูนั่นแหละ เขาเรียกว่าสีพีชนะ อ่า สีแดงนะครับ แล้วก็ข้ามอันนี้นิดนึงก่อน อันนี้ยังเป็นกราฟิกเดียวกันอยู่ เป็นสีเทานะครับ แล้วก็เป็นสีเทาขาวดำ อันนี้กราฟิกหนึ่งละ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดนะครับของตัวหมวก ZS แปดสองหก ว่ามันมีลูกเล่นหรือมันมี ความน่าใช้ยังไงบ้าง เรามาดูตัววัสดุกันก่อน จะเห็นได้ว่าตัว shell หมวกที่ผมถือเนี่ยแล้วก็เอาไปลองใช้เนี่ย ตัวนี้เป็นหมวกไซส์ M นะ ถ้าลองเทียบกับหน้าดู จะเห็นได้ว่าหมวก shell เล็กมากนะครับ แล้วก็ทรงจะสปอร์ตแบบสปอร์ตจ๋าเลยเห็นนะ ทรงเป็น aero เลยนะครับ ก็จะมีความความเว้านะครับ ความเรียวของหน้าคาง แล้วก็รับกับสปอยเลอร์หลังซึ่ง built-in อยู่ในหมวกอยู่แล้ว ไม่ต้องไปแต่งสปอยเลอร์ให้มันยาวเลย เพราะตัวนี้มันจะรับกันมาอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม ทีนี้เนี่ย ตัวเปลือกหมวกหรือ shell หมวกนะครับ มันทำมาจาก High Density Thermoplastic ซึ่งข้อดีของมันเนี่ยมันเป็นตัวพลาสติกที่เหนียว แล้วก็มีความเบามาก ที่ผมจับเนี่ยอยู่ที่ไซส์ M นะครับ ปกติไซส์ M อ่ะถ้าเราจับหมวกพลาสติกมันจะอยู่ประมาณโลโลห้านะครับ ตัวนี้เนี่ยน้ำหนักบนหมวกนะครับ น้ำหนักสเปคข้างหลังเขาตีว่า หนึ่งจุดสามแปด นะครับ ยังไม่ถึง หนึ่งจุดสี่ กิโลเลย โอ้โห ก็ถ้าผมจับเนี่ยบอกตรงๆนะมันเบาเบาจริงๆ คือยัง รู้สึกว่ามีไม่กี่ยี่ห้อที่ทำหมวก จากพลาสติกหรือเทอร์โมพลาสติกเนี่ยแล้วเบาขนาดนี้นะครับ อย่างที่สอง เนื่องจากตัว shell เนี่ยมันเป็นตัว High Density Thermoplastic นะครับ ดู safety ของมันทั้ง อี พี เอส ทั้ง shell เนี่ย เขาตัวนี้เขาผ่าน safety สองระดับเลยนะ เขาผ่านทั้ง DOT นะครับ ดี โอ ที ของอเมริกา แล้วก็ อี ซี อาร์ ด้วยของยุโรป ก็ตัวนี้ถือว่ามาตรฐานความปลอดภัยเนี่ยอยู่ในระดับสูงเลยทีเดียวสำหรับหมวกราคาประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ โอเค แล้วเรามาดูลูกเล่นกัน ช่องลม อ่า ช่องลมนะครับ มีทั้งหมด สาม จุดที่หน้าผาก อันนี้ช่องลมหัวก่อน ช่อง ช่องลมหัวนะครับ วิธีเปิดปิดนะครับ จะอยู่ที่ด้านหลังนี้นะ อันนี้คือเปิด นี่คือปิดนะครับ นี่คือเปิด นี่คือปิด แล้วก็ อันนี้ที่ หน้าผากครับ เปิด ปิด ช่องลมปากไม่ได้เลื่อนลงเนาะ เป็นกดล่าง ปึ๊ก นะ ลมมันจะช้อนเข้าตรงนี้ ครับ ปิดนะครับ อันนี้คือในส่วนของการระบายลมของตัว ZS แปดสองหก นะครับ ทีนี้ชิล ชิลหน้านะผมให้ดูกันนี้ก่อน เปิดชิลแล้วก็ให้ดูความหนา ความหนาชิลผมว่าน่าจะมีประมาณ สี่มิลลิเมตร ได้ ซึ่งถือว่าหนามาก ผมเคยเน้นย้ำอยู่ตลอดแล้วว่าเวลาหมวกเนี่ยใส่แล้วจะรู้สึกแรงปะทะของลม แรงต้านของลมได้เยอะหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับความหนาชิลด้วย ตัวนี้ผมถือว่าผ่านเลยเพราะว่าตัวชิลมีความหนานะครับ มากทีเดียวเลย แล้วก็ โอเค อันนี้เปิดชิลนะครับ ผมให้ดู ตัวหน้ากว้าง หน้ากว้างเนี่ยถือว่า เนื่องจากมันเป็นหมวกที่ทำมาเป็นสไตล์สปอร์ตเนาะ ความสูงนะครับ clearance ของความสูงตัว iPod ของเราเนี่ย มันไม่ได้สูงมากเท่าไหร่ แต่เท่าที่ลองเมื่อวานเนี่ยผมลองกับรถสปอร์ตเนาะ ก็ถือว่ามุมมองเนี่ยอยู่ในระดับ คิดว่า กลางๆนะครับ ไม่ถึงกับเห็นกว้างมากเหมือนพวกหมวก touring แต่ก็ไม่ได้แย่ก็คือเราสามารถเห็นทัศนวิสัยได้โอเคอยู่นะ โอเค อีกจุดหนึ่งนะครับที่ ไม่คุยไม่ได้เลย ตัวนวม ตัวนวมตัวนี้ต้องบอกเลยว่าตอนเห็นครั้งแรกเนี่ย เฮ้ย วัสดุมันดีจริง คือวัสดุมันอ่ะ จริงๆมัน มันเป็นตัวสังเคราะห์นะครับ ตัว พี ยู แต่ว่าด้วยสัมผัสเนี่ย สัมผัสมันเป็น พี ยู ที่เกรดค่อนข้างดีเลย คือนิ่ม นิ่ม แล้วก็ ตัวนวมข้างในนะครับ ผ้าต่างๆเนี่ย เมื่อวานลองแบบไม่ใส่โม่งเนาะ ถือว่าแบบนิ่มเหมือนเราแบบ คือไม่มีการระคายของผ้าเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราไม่พูดเลยไม่ได้ก็คือตัวนี้ คือตัวลักษณะการดีไซน์นวมของเขา ตัวนี้เนี่ยเราจะต้องไปเห็นนวมลักษณะนี้กับพวกหมวกราคาหมื่นหมื่นหมื่นกว่าบาทนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเห็นไหมครับ มันมีชิ้น ชิ้นนี้ด้วย อ่า ชิ้นนี้เนี่ยมันคือชิ้นนวมคอนะครับ ซึ่งเป็นตัวกันลม ไม่ให้ย้อนกลับเข้ามาข้างใน ตั้งแต่ กันลมที่ปากนะครับ แล้วก็รอบเลย ก็คือเวลาเราใส่เนี่ย ตัวนี้มันจะช่วยซีลลม ซึ่งไอ้ลักษณะนวมอย่างนี้เนี่ย หมวก สองพัน กว่าแบบอื่นไม่มีแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวข้างในตัวนี้ อ่า นวมพวกนี้นะครับ เราถอดซักได้หมดเลย fitting ต่างๆของนวมตัวนี้เนี่ยเป็นหมวกสปอร์ตเลยทีเดียว แต่ว่าใส่แล้วไม่ได้รู้สึกบีบจ๋าแบบตัวท็อปเนาะ จะเป็นสปอร์ตแบบ ใส่แล้วยังมีความสบายใช้ในชีวิตประจำวันได้ทุกวันอยู่นะครับ โอเค แล้วเห็นด้านบนไหม ด้านบนเขาก็ใช้เป็นผ้าอีกแบบหนึ่งนะ เพราะว่าด้านบนเนี่ย เนื่องจากว่ามันจะเป็นส่วนที่เรามีเหงื่อเยอะ ตัวลักษณะผ้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะผ้าที่ระเหยเหงื่อเร็วนะครับ แล้วก็แห้งไว เมื่อวานลองที่อากาศร้อนๆประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาข้างนอกเนี่ย แป๊บเดียวเราก็ไม่รู้สึกว่าข้างในเรามีแบบ คือผมเป็นคนเหงื่อเยอะมากนะครับ ก็เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีการอับชื้นค้างอะไรนะครับ มาวันนี้ โอเค เดี๋ยวผม ให้ดูตรงนี้อีก <coughs> ตัวนี้นะครับ มันไม่ได้บอกเนาะว่าคนใส่แว่นได้หรือเปล่า แต่ให้เราสังเกตความเว้าของตัวนวมตรงนี้ ถ้ามันเว้าอย่างนี้เนี่ยใส่แว่นสายตาไม่ยากครับ ใส่แว่นสายตาไม่ยาก ตรงลักษณะช่วงนวมตรงนี้เนาะ เพราะว่าตรงนี้เขาจะเว้นไว้ให้ขาแว่นเข้าไป นะครับ อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมแกะให้ดู ตัวนี้ตอนแรกเมื่อวานก็หาหาไม่เจอ เห็น อ่า เห็นตัวช่องตรงแถวนี้ไหมครับอ่าช่องตรงแถวนี้ ช่องใส่บลูทูธนะครับมันหลบอยู่ข้างหลังเราต้องแกะโฟมตัวนี้ออกแล้วก็ยัดบลูทูธเนี่ยเข้าไปใน อ่าลำโพงบลูทูธเข้าไปในตรงนี้ มันก็จะหลบอยู่ข้างในนะครับถือว่าทำมาได้ดีนะครับเรียบร้อยเลยทีเดียว โอเค อันนี้คือ ZS แปดสองหก ไซส์ M นะครับเดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูสีของทุกลายก่อนชัดๆแล้วก็เดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูนะ อ่า อันนี้ กราฟิกนี้นะครับ เห็นตรงตรงนี้ไหม ตรงนี้จริงๆลักษณะเขาทำให้เหมือนเป็นเหมือนพวกแบบ โลหะเนาะแล้วก็ทำได้ดีเลยทีเดียวคือเรารู้สึกว่ามันแบบโอเค มันคล้ายๆกับเป็นอลูมิเนียมขัดเนาะ พอมันมีกราฟิกขึ้นมาก็จะเห็นว่าเห็นนะ ดูเป็นหมวกสปอร์ตจ๋าเลยทีเดียวตัวนี้สีแรกนะครับ และให้ดูสีแดงสีแดงนี้แบบ จี๊ดมากเห็นนะ พอมันตัดกับไอ้ลายอลูมิเนียมขัดเนี่ยเป็นไง สีแดงนะครับสำหรับสาวๆนะครับใส่ซิ่ง มีสีพีชเหลือสีชมพูนะครับสีชมพู โอเคแล้วก็ สำหรับตัวสุดท้ายนะครับสำหรับคนชอบเรียบๆหน่อยนะมีกราฟิกนี้อันนี้อันนี้เป็นอีกกราฟิกหนึ่งเลยนะครับ ถามว่ากราฟิกไหนสวยจริงๆแล้วสวยทุกอันเลยเอาไป match กับรถที่ขับอยู่ตอนนี้ได้สบายเลยครับทุกกราฟิกเลย อ่า โอเคสำหรับตัวหมวกนะเดี๋ยว มันจะมีตัวเนี้ยผมสอนวิธีถอดชิลหน่อยดีกว่าไม่เคยสอนเลยเนาะแต่ว่าตัวนี้ที่อยากสอนเพราะว่าตัว ZS แปดสองหก เนี่ย มันถอดชิลยากนิดนึงอ่าแต่ว่าถ้าเรารู้ trick มันไม่ยากเท่าไหร่ให้เราเปิดชิลขึ้นสุดนะครับเราจะเห็นว่าตรงนี้มีกลไก อยู่กลไกพวกนี้ปกติมันมันดึงปุ๊บแล้วมันก็จะดึงหลุดง่ายแต่ว่าของ Zeus เนี่ยเขา จะเรียกว่าไงดีล่ะตัวสปริงเขาค่อนข้างแข็งมากวิธีที่ทำนะครับเดี๋ยวผมเอาหมวกนอน ให้ดูเนาะ เราจะถอดชิลเปิดชิลขึ้นสุดกลไกตัวเนี้ย นิ้วเดียวไม่ออกแน่นอนนะครับเราดึงมาสองนิ้วเลยแล้วก็จับค้างไว้นะครับ แล้วก็ดึงชิลมาหน้านิดนึงแล้วก็ดึง ปึ๊บขึ้นมาเลยอ่าเห็นนะ อันนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่กลับนะครับ แล้วก็กดกลับคืนปึ๊บกดลงไปแล้วก็ปล่อย กลไกคืนนะครับ นี่นี่คือวิธีใส่นะครับ ตอนแรกเนี่ยก็บอกได้เลยว่าไม่ได้ใส่ง่ายๆอย่างนี้ แต่พอเราสักพักเรารู้ trick นะครับ แล้วก็บวกกับใช้เจ้าแท่นยางเนี่ยที่เขาให้มาก็เอาไป service ถอด shield เข้าออกกันง่ายๆเลยอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ให้ดูเลยนะครับสำหรับตัวสีดำด้านใบนี้อ่าปุ๊บ fitting ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าเห็นไหม ก็มีความกดแก้มอยู่ในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้แบบหนักมาก อันนี้คือไซส์ M นะครับ เป็นไซส์ปกติที่ผมใส่ ก็อย่างที่บอกช่วงช่วงสายตาเนี่ยมันไม่ได้กว้างเหมือนหมวกพวก sport touring ทั่วไปอ่าแต่ก็ก็เห็นนะครับ ก็เห็นชัดแล้วก็ปิด shield ให้ดู shield นี้เนี่ย ถ้าเรามองออกข้างไปเนี่ย จะประมาณคล้ายๆ ฟิล์มรถยนต์ อ่าสักประมาณ หกสิบนะครับสักประมาณหกสิบใช้ตอนเมื่อตอนมืดได้ในเมืองได้นะครับ ตอนช่วงหัวค่ำแต่ถ้าเกิดออกไปที่แบบไม่มีแสงไฟรถเนี่ยก็จะมืดนิดนึงเนาะ ไม่ควรควรใสดีกว่า เดี๋ยวผมหันให้ดู เขาจะเห็นได้ว่า shell เขาเป็นนะครับ aero ยาวๆ มีสปอยเลอร์ โอเคครับ สำหรับที่ไปลอง test มาเมื่อวานนะครับ ก็ด้วยความเร็วระดับหนึ่งเนี่ย ถือว่าในระดับราคาหมวก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย ตัวนี้เนี่ยนิ่งใช้ได้เลย นิ่งใช้ได้ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นทรง aero แล้วก็วัสดุอาจจะเริ่มต้นที่เป็นเทอร์โมพลาสติกเนาะ เรื่องเสียงลมเนี่ยยังรู้สึกว่าบริเวณบริเวณนี้เนี่ย ข้างๆหูนะครับ ก็เราก็จะมีลมผ่าน ซึ่งดังในระดับถ้าเต็มสิบก็อยู่สักประมาณระดับ หกถึงเจ็ด นะครับ ก็ไม่ได้น่าเกลียดจนเกินไป แต่ก็ ไม่ได้เงียบเลยสักทีเดียวนะครับ ซึ่งผมคิดว่าในระดับราคาของหมวกประมาณนี้เนี่ย มันค่อนข้างจะค่อนข้างจะโอเคกับราคาอยู่แล้วนะครับสำหรับเสียงลมประมาณนี้ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการหันซ้ายหันขวา ด้วยตัว shelf ที่มันมีความเล็กนะ เวลาเราปุ๊บหันซ้ายหันขวาไม่โต้ลมนะครับทำมาได้ดีเลยทีเดียว น้ำหนักหมวกเมื่อวานใส่ไปสักประมาณเกือบเกือบชั่วโมงหนึ่ง น้ำหนักหมวกถือว่าทำมาได้ดี balance หมวกทำมาได้ดี ไม่ไม่รู้สึกทำให้เมื่อยนะครับ ไม่รู้สึกทำให้เจ็บคอ โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ZS แปดสองหก ของ Zeus นะ ตัวสีดำด้านนะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาท ลายกราฟิกต่างๆอยู่ที่ สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ถามว่าคุ้มไหม บอกเลยว่าชั่วโมงนี้ตอนนี้นะครับ เป็นหนึ่งตัวเลือกสำหรับหมวกเกรด สองพัน บาทที่คุ้มค่ามาก ก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมฝากลิงก์ Shopee แล้วก็ฝาก กด Subscribe YouTube ของทางร้านด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ลาไปกับเจ้า Zeus Z S แปดสองหก เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Let show. 'Cause I'm falling to pieces, but nobody knows.